เป็นบ่าวขึ้นที่ว่า
ครับ อ๋อ บ่แต่สิดน้ำมนต์ใส่ว่าติ
อืมมันไปเป็นบ่าวสาวเป็นบ่าว
อืม ความฝันนี่เนาะปู่เนาะ ถือว่าฝันดี
ถือว่าฝันดีล่ะฝันตั้งแต่เนาะเฮาก็บ่เคยฝันจักเทื่อดอก
ครับ ญาติโยมมาเต็มศาลานี่ปู่ไปพรมน้ำมนต์ให้นี่กลายเป็นแสเป็นสาวทันทีเลยว่าติปู่
อืม เนี่ยเขาเอาไปเออเขาเจ้าเอาธรรมะไปหันไปเทศน์ให้เขาเจ้าฟังแล้วมันเทศน์เรื่องไหนดอกแล้ววันนี้เอาน้ำมนต์ติดใส่ลูกเต่าหลานเหลนหลอน
ครับ
เป็นบ่าวเป็นสาวเป็นละมวนเต็มหุบเติมอุ้ย
โอ้โฮ
เป็นแต่สื่อหาคือ
ครับ
สื่อให้มันเป็นไรมันพันมันหมื่น
ครับ เป็นตาซื้อหนักอยู่เนาะปู่เนาะ
อืมตั้งความฝันว่า
ครับ อ๋อเนาะ
หมามันก็มาเฮ็ดจังซั่นแล้วก็ความฝันเฮาเป็นจังซี่แล้วเป็นจังซี่นะ
ครับ
คือตัวใดสิบห้า
สิบห้าแล้ว อีกมื้ออื่นมื้อรื้อเด้อปู่ วันที่สิบเจ็ดนี่แหล้ว
เนี่ย ที่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับ วันที่สิบเจ็ดก็ใส่รถแล้วนี่ อยู่ซื่อซื่อก็เอาดากไปหะรถซาเล้งเขาเนาะ
เออโลซาเล้ง ซาเล้งตัวไหนล่ะปู่ว่าเดี๋ยวนี้มาเบิ่งเอานี่ที่สิบสองเขาเรียกหาสี่เดียวนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ สิบสองกับเลขห้าสี่นี่เนาะปู่
อืม
โอ้ย เข้าคักคักแหน่เด้อเนาะ คันออกตัวนี้ถูกเบิดบ้านเนาะปู่เนาะ
เออบ้าน
อืม นะครับ รวยรวย